เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยเราก็ยังคงอยู่ในเกม Cabal กันเหมือนเดิมนะครับและสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาลงดันกันอีกแล้วนี่เจ้าดัน130ตัวนี้เลยครับผมซึ่งเหมือนเดิมนะครับในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะลงกันทั้งหมด50รอบเลยนะและบอกไว้ก่อนนะครับว่าเจ้าดันตัวนี้กล่องเป็นกล่องแยกด้วยนั่นหมายความว่าเวลาเราลงเป็นปาร์ตี้เนี่ยของไม่ต้องมานั่งแบ่งกับเพื่อนนะครับก็คือ drop ของใครของมันเลยนั่นแหละ สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องแบตเสื่อมนะครับเปลืองค่าไฟเน็ตไม่ดีหรือว่าเครื่องร้อนง่ายเนี่ยผมขอแนะนำเจ้าแอปที่ชื่อว่า ugphone ตัวนี้เลยนะครับเป็นบริการเช่า cloud phone ที่ถูกที่สุดและดีที่สุดในตอนนี้เลยด้วยเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะบอทเกมหรือ on ตัวได้แม้จะปิดคอมหรือมือถือไปแล้วก็ตามนะครับและนอกจากนี้เนี่ยเจ้าแอปตัวนี้ยังสามารถรองรับได้ทุกระบบอีกด้วยไม่ว่าจะเป็น Android iOS เวอร์ชัน PC นะครับหรือว่าจะเล่นผ่านเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยก็สามารถทำได้โดยราคาขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่วันละ8บาทเท่านั้นนะครับรับรองเลยว่าถูกกว่าค่าไฟบ้านแน่นอนโดยสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะกดลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะหรือจะใส่เป็นโค้ดก็ได้นะครับ nc0001 เพื่อนๆเนี่ยจะได้รับเพชรฟรีนะครับหรือใช้แลกเป็นส่วนลด35บาทเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยและการเล่นเกมจะกลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคนนะครับ ทีนี้ผมว่าเรามาดูรอบการลงดันกันหน่อยดีกว่ามาที่ Achievement นะครับนี่เหมือนเดิมเลยแล้วก็ไปที่ dungeon แล้วก็เลื่อนหาอยู่ไหนเอ่ยเจอแล้วเจ้าตัวนี้นะผู้ชมซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวละครผมนะครับก็ได้มีการลงเจ้าดันตัวนี้ไปทั้งหมด41รอบแล้วนะครับส่วนฉายา dungeon เนี่ยก็เหมือนเดิมเลยก็คือเจ้าดันนี้มี5ฉายานะครับมี100รอบ500รอบ 1,000 รอบแล้วก็ 5,000 รอบนะครับซึ่งเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยนะครับบอกเฮ้ยพี่ไอฉายา dungeon เนี่ยแม่งมีทุกดันเลยแล้วมันคืออะไรวะเนี่ยโดยต้องอธิบายอย่างนี้นะครับว่าฉายา dungeon แต่ละอันเนี่ยมันจะเพิ่ม status แบบถาวรให้กับตัวละครของเราด้วยนะครับโดยแต่ละ dungeon เนี่ยมันก็จะได้ status ที่ไม่เหมือนกันนะยิ่งถ้าเป็นดันระดับสูงๆเลยเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า status มีแต่แจ่มๆทั้งนั้นเลยนะผู้ชมทีนี้ต่อมานะครับผมว่าเรามาดูของ drop กันต่อเลยดีกว่านะครับโดยในส่วนของ rune นะฮะที่เป็น rune ประจำ dungeon นี้เลยเนี่ยก็จะเป็น rune critical damage นั่นเองและนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีผ้าคลุมแมททิวด้วยซึ่งบอกเลยว่าโคตรแพงรวมไปถึงหินเจาะนะครับก็จะมีเจาะแดงด้วยแล้วก็เจาะขาวด้วยนี่แล้วก็มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็มีบู RW3 แล้วก็ PW5 ด้วยนะครับและต่อมาเครื่องประดับนะครับก็จะเป็นสร้อย resist 3โอ้โหตัวนี้นี่บอกเลยว่าหมื่นกว่าเกือบ 20,000 อยู่เหมือนกันนะรวมไปถึงหูกาด9ด้วยแล้วก็จะมีหูมังกรซึ่งเป็นไอเทมพิเศษของเจ้าดันตัวนี้ด้วยนะครับและยังไม่หมดท่านผู้ชมลงมาอีกหน่อยนะฮะก็จะมีพวกประดับบวก6อีกเพียบเลยนะครับนี่มีหูแวมบวก6ด้วยและสุดท้ายที่ด้านล่างเนี่ยก็คือการ์ดทหารรับจ้างนั่นเองนะครับทีนี้ต่อมาเนี่ยผมว่าเรามาดูราคาของกันสักหน่อยดีกว่าเริ่มจากสร้อย resist 3กันก่อนเลยนี่โอ้โหเส้นละ 19,000 20,000 เลยท่านผู้ชมแล้วก็ต่อด้วยหูกาดบวก9นะครับนี่เจ้าตัวนี้ตอนนี้ราคาอยู่ที่อันละเท่าไหร่วะเนี่ยเดี๋ยวนะอันละ 15,000 20,000 36,000เดี๋ยวนะ และอีก 9,000 มึงมาจากไหนเนี่ย โดยต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า patch เนี้ยเขายังใส่ไม่ได้นะ เพราะว่าเขาเริ่มใส่ได้ตอนเวล 150 นะครับ ฉะนั้นราคามันอาจจะแปลกๆสักหน่อยก็แล้วกัน เดี๋ยวรอ patch หน้านะครับที่กำลังจะมาถึงเนี่ยรับรองว่าราคาน่าจะโดดแน่นอนนะผู้ชม ทีนี้ต่อมาในส่วนผ้าคลุมนะครับเราจะดูเป็นคลุมไฟเนาะเอาเป็นตัวอย่างนะครับนี่คลุมไฟอยู่ที่อันละแสนกว่าโอ้โห160,000 170,000และอีนี่140,000หลุดมาอันเดียวอีกแล้ว ส่วนมอไซค์นะครับตอนนี้เนี่ยบูคันละ 50,000 เลยนะ แล้วก็ RW3 นะครับอยู่ที่คันละแสนกว่า ส่วน PW5 ตอนนี้นะผู้ชมโอ้ยมึงคันละเกือบ 400,000 เอาเป็นว่าในคลิปนี้ 50 รอบเนี่ยไม่รู้ว่าเราจะได้ของแรอะไรที่เปิดให้ดูเมื่อกี้บ้างหรือเปล่านะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมว่าเราไปลุยดันกันก่อนเลยดีกว่านะครับ 50 รอบถ้าพร้อมแล้ว let's go
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Okay, I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent, I'm gonna take shots. If I miss all, forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting back up, always stand tall, don't sweat it. I never back up, I don't miss a thing, I'll regret it. I'm always learning, you could call me academic. I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, need some antiseptic. <laughs> Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your Insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little visine. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself.
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราก็ลงดันครบ 50 รอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและที่เห็นอยู่ที่หน้าจอเนี่ยก็คือไอเทมที่เรา drop มานั่นเองแต่เดี๋ยวก่อนนะท่านผู้ชมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีของอย่างอื่นมากกว่านี้อีกนะครับอ่ะเอาเป็นว่าก่อนอื่นเนี่ยผมว่าเรามาดูรอบการลงดันกันหน่อยดีกว่านี่มาที่เจ้า Achievement เสร็จแล้วก็ไปที่ dungeon แล้วก็เลื่อนหาเจ้าตัวนี้เลยครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยรวมรอบการลงทั้งหมดแล้วนะครับผมก็กลายเป็น91รอบเรียบร้อยแล้วนะทีนี้ต่อมาในส่วนของ drop เพิ่มเติมนะครับก็คือหินขาวบวกเนี่ยผมได้มาทั้งหมด139 เม็ดเลยรวมไปถึง orb ฟ้านะครับก็ได้มา34 เม็ดแล้วก็พวกประดับพวกนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ผมซื้อตุนไว้เฉยๆนะครับแต่จะมีเพิ่มเติมเนี่ยก็คือเจ้า orb ขาวตัวนี้เลยได้มา70 เม็ดนั่นเองนะผู้ชมโดยเริ่มจาก orb ฟ้าก่อนเลยนะครับซึ่งตอนนี้ราคาถูกสุดอยู่ที่เม็ดละ12 gem เลยนะส่วน orb ขาวนะครับตอนนี้ราคาโดดขึ้นไปเม็ดละ15 gem แล้วท่านผู้ชมโอ้โหราคามึงพุ่งจังวะและต่อมาหินบวกแดงกันบ้างนะครับตอนนี้เนี่ยราคาอยู่ที่เม็ดละ85 gem เลยนะครับส่วนบวกขาวเนี่ยตอนนี้ราคาล่วงลงมาเหลือเม็ดละ109 gem แล้วท่านผู้ชมทีนี้ต่อมาประดับกันบ้างดีกว่านะครับโดยในการลงดัน50รอบเนี่ยผมได้หูมังกรมาแค่5อันเองนะและที่สำคัญเนี่ยแต่ละอัน orb ไม่ได้สวยเลยด้วยโอ้โหดู orb แต่ละอันซะก่อนอย่างเน่ามีที่น่าจะโอเคหน่อยเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวนี้เนี่ยแหละแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยราคาในตลาดคิดว่าน่าจะขายยากแล้วนะครับนี่อ่ะลองดูหน่อยกด double click ไปนี่อันละ117เดี๋ยวนะอันนี้อันละ100โอ้โหสภาพพึงแต่ละอันเอาเป็นว่าหูมังกรเนี่ยผมจะไม่ตีเป็นราคาก็แล้วกันนะเพราะว่ายังไงก็ต้องมายัดสมุดอยู่แล้วเนี่ยครับทีนี้เรามาดูอย่างอื่นกันบ้างดีกว่าเริ่มจากอีเจ้าตัวนี้ก่อนเลยได้แบบบวก6มา2อันนะครับโดยราคาตอนนี้เนี่ยอยู่ที่อันละ100 gem เท่านั้นนะผู้ชม2อันเนี่ยก็เป็น200เนาะส่วนอันต่อมานะครับก็คือหูกาดบวก6แล้วก็หูแวมบวก6นั่นเองนะครับโดยหูกาดบวก6เนี่ยก็จะอยู่ที่อันละ100 gem เหมือนกันเลยนะส่วนหูแวมบวก6เนี่ยจะราคาดีหน่อยนะผู้ชมนี่โอ้โหซัดไปอันละ700กว่า800เลยก็มีอันนี้ผมตีไป800ถ้วนเลยก็แล้วกันต่อมาเป็นกำไล fighter บวก6นะครับแล้วก็ได้กำไลบวก4แบบนี้มาอันหนึ่งด้วยซึ่งกำไล fighter บวก6เนี่ยตอนนี้ราคาอยู่ที่อันละ820 gem เลยนะส่วนอีกอันหนึ่งที่บวก4นะครับเจ้าตัวนี้ราคาอันละ 145 gem เลย ส่วนอีกอันหนึ่งที่แปลกมากเลยเนี่ยก็คือเจ้า material ตัวนี้ท่านผู้ชมไม่รู้ว่ามันมาได้ยังไงเหมือนกันนะครับก็คือผม auto ดันทิ้งไว้ทั้งคืนเลยเนาะพอเปิดมาดูอีกทีนึงปุ๊บปรากฏว่ามีเจ้าตัวนี้โผล่มาในช่องเก็บของซะงั้น และราคาของมันตอนนี้นะครับก็อยู่ที่อันละ400 gem เลยด้วย และอันต่อมาเนี่ยก็คือเจ้า rune ประจำ dungeon ตัวนี้เลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยราคาโคตรถูกเลยนะครับเหลืออันละแค่390 gem เองนะ ทีนี้ต่อมาในส่วนชุดกันบ้างนะครับก็จะเป็นหัว Frost Shield rate 8 2รูนะ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้น่าจะขายยากแล้วก็ไม่น่าแพงด้วยนะครับโดยราคาถูกสุดตอนนี้เนี่ยอันละ100 gem โอ้โห มึงก็ถูกเกิน และชิ้นต่อมาเนี่ยก็จะเป็นมือ GL M 72 รูนะครับซึ่งตอนนี้ราคาอยู่ที่อันละ888 gem ยังไม่หมดท่านผู้ชมยังมีมือ M72 รูของ Frost Shield ด้วย ตอนนี้เนี่ยราคาขายถูกสุดอยู่ที่อันละ 2,900 gem นะครับและสุดท้ายนะครับก็คือมือ M72 รูของ Frost Blade นั่นเองนะผู้ชม ซึ่งราคาตอนนี้เนี่ยอันละแค่ 1,000 gem เอง และเมื่อเราเอาทุกอย่างมารวมกันหมดแล้วเนี่ยผมก็จะได้เงินอยู่ทั้งหมด 31,172 gem นะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนเพราะว่าเราต้องเอาไปลบกับ 10% ด้วยนี่ลบไป 10% ก็จะเหลือเท่ากับ 28,000 gem นั่นเองนะผู้ชม ส่วนเรื่องต้นทุนในการ craft ไปดันเนี่ยบอกเลยว่าคำนวณยากมาก เพราะว่าไอ้เจ้าเศษตัวเนี้ยผมไปฟาร์มมาเองนะครับแล้วก็ไอ้เรื่องเงินที่ต้องเอามาซื้อ stone ตัวเนี้ยผมก็ตีบวกดาบวอยัดล้านเองด้วยก็เลยกลายเป็นว่าต้นทุนโคตรถูกอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองยกตัวอย่างนิดนึงแล้วกันนี่เปิดมาที่หน้าตลาดเสร็จแล้วเนี่ยมาที่หน้าขายเงิน M เนี่ยครับตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราคำนวณด้วยการซื้อเงิน M แบบนี้นะ เท่ากับว่า 5M เนี่ย 2,000 gem อันนี้ผมตีไป 2,000 ถ้วนเลยนะ สมมุติว่าเอา 10 ขวด 50M เนี่ยก็ต้องใช้ทั้งหมด 20,000 gem นึกออกไหมแล้วถ้าอยากได้สัก 150M เนี่ยผมต้องใช้เงินทั้งหมด 60,000 gem เลยนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะผู้ชม สมมุติว่าเงิน M แบบเมื่อกี้เราก็ไม่ซื้อดาบวอลเราก็ไม่ตีบวกเอง แต่ว่าเราจะมาซื้อแบบนี้เลยเนี่ยมาดูต้นทุนกันหน่อย โดยตอนนี้นะครับดาบบวก 15 เอาแบบมีรูเลยนะ ตอนนี้เนี่ยขายได้ 250 ราคาอยู่ที่ 54,000 ตีไป 55,000 เลยนะครับแล้วเมื่อกี้ท่านผู้ชมจำได้หรือเปล่าว่าถ้าเราซื้อขวดเงิน M เนี่ยทั้งหมด 150M เราต้องใช้เงิน 60,000 gem เลยนะครับแต่อีเจ้าตัวเนี้ยได้เพิ่มมาอีก 100M เป็น 250M เลยนะ แถมใช้เงินน้อยกว่าอีก แล้วท่านผู้ชมลองคิดดูว่าถ้าเราตีบวกดาบวอเองเนี่ยมันจะยิ่งต้นทุนน้อยกว่านี้อีกนะครับ โอเคท่านผู้ชมสรุปเลยก็แล้วกันนะครับก็คือรายได้รวมหลังหักภาษีแล้วเนี่ยผมจะเหลืออยู่ 28,000นั่นแหละ ส่วนต้นทุนใบดันเนี่ยบอกเลยว่าแต่ละคนต้นทุนไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับและก่อนจากกันไปนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม